บอกว่าเธอเปิดตัวผู้ชายคือยังไงเล่า
อยู่ดีๆเขาก็มาเองแม่ทำ
นี่
ไม่ต้องทักมานะว่าทำจมูกที่ไหนเหล็กโผล่อย่างเงี้ยทำไปคนเดียว
แก
จะหนีแล้วช้อนเลยอ่ะ
อาจารย์เด็กเขาเตือนกับคนเขาทำงาน get out ค่ะ get out สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้สับปากมา on tour ห้างพารากอนก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปนัดพบกับชนีนางหนึ่งก็คือนัดเราต้องทุ่มหนึ่งเราก็เลยมากินก่อนกับบุคคลดังต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอดูอาหารวันนี้ค่ะ แล้วเราก็พอกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเคลื่อนย้ายตัวเราไปรับแม่ตัวดีก่อนเพราะเขาเพิ่งกลับมาจากอังกฤษก็อาจจะถนนหนทางไม่คุ้นเคยอุณหภูมิร่างกายเขาไม่คุ้นเคยเดี๋ยวเขาไปรับนางกัน หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็นึกว่าเราจะได้ไปหานักแสดงสาวแล้ว
ท่านหนึ่ง
ยังค่ะแกงกระเทยก็คือช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งเก่งมาก
ตามไปดูค่ะว่านางจะซื้ออะไรหรือว่าจะบัว Ten Fight Ten เหรอ
Ten Fight Ten
อีเพิร์นได้แล้วจ้า
เอาเลยเอาเลยเขาเอาขึ้นมาปุ๊บไม่ดูเลยเอาเลยค่ะ
ก็คือคนแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นไม่ชอบอะไรห้อยๆนี่ค่ะ
อาจารย์เอกเอา
ไม่แต่เดี๋ยวแต่เพิ่นหลอกล่อให้หวานซื้อแล้วก็บอก you ชอบดาวนี่ you ซื้อที่เดี๋ยวเอาดาวไอ้แล้ว you ก็หลอกกูไม่สำเร็จไปหลอกอีเพิร์น
แต่สุดท้ายไม่มีใครให้ฉันหรอก
ไม่มีใครให้ฉันหรอก
เพิร์นจะให้นี่ไง
ลองค่อยๆดูบ้าง
เราห้อยๆเหรอเราเปลี่ยนสไตล์เหรอ
แต่รองเท้าเราอะวันเนี้ย
เราโดนบังคับซื้อจาก
ไม่มีใครบังคับ
โดนด้วยค่ะ
ฉันไม่ได้เอามีดจี้คอเธอนะแค่บอกมันสวย
พูดแบบนี้นมว่าโกหกหวานเหมือนที่นมโกหกทุกคนว่านมใส่กระโปรงสีพาสเทลอะกระโปรงสีพาสเทลอะกระโปรงสีพาสเทลอะ
ก็เหมือนที่หวานบอกว่าตีนเลยมันนิดนึงแล้วใส่ได้
ถ้าอะไรที่คัดส้นอยู่ในนี้เราก็ถือว่าได้ข้างหน้ายืดไม่เป็นไร
ห้ามยืด
น้องหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยมาหวานเจี๊ยบ
เข้ากับรองเท้าอุ้ยเข้ากับรองเท้ามาก
เนี่ยแม่กระเป๋าสวยมาก แม่ ใส่แบบนี้พรุ่งนี้ใส่แบบนี้พรุ่งนี้ไปทำงานอีกกันต้องซื้ออะไร
ไม่พรุ่งนี้อนุญาตให้เดินได้แค่ซุปเปอร์มาร์เก็ต
เราจะไปรับนักแสดงได้ยังคะตอนนี้
ได้แล้วล่ะค่ะ
งงมาก ขอบคุณนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงคอนโดของนักแสดงสาวท่านหนึ่งของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียกนางแล้วก็จิกนางออกจากห้องได้แล้วค่ะเพราะมันกำลังจะสายแล้วค่ะทุกคน
ตาโมมากแม่ในกล้องอย่างเงี้ย
สวยไหมคะแล้วความเพชรนะคะ
โอ้โหแบบ glitter สุด
ไม่ใช่หรือเปล่าอ่ะ มาแล้ว
โอ้ my god
มาช่วยถือ
ขอบพระคุณค่ะของฝากจากลอนดอนค่ะ
แต่งตัวโปมากค่ะ
ค่ะ จีซูไงแม่ทำไมไม่ชอบหรอ
เราแพ้เหรอ
หวานแต่งตัวเรียบร้อยมากเหมือนนักศึกษาศาสตร์
ทำไมในแบล็คพิงค์เธอแบบว่า ชอบใครที่สุด
หวานชอบลิซ่าอยู่แล้วแล้ววันว่าเพิ่งดูในโคเชล่าเขาด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ไม่พูดถึงโคเชล่าฉันขอแบบไทยอีกนิดนึงได้ไหมฉันประทับใจน้องมิลลีมาก
มันทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงเขาเอาขายดีป่ะ
เฮาส์มูก็ขายดีแต่เฮาส์มูก็ขายดีแบบเป็นปกติอยู่แล้วนะอันนี้อาจจะแบบว่าเพิ่มเวลขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่น้องมิลลีคือ
เลิศ จริงๆ
number one สุดยอดแล้วชุดหนูสวยมากหนูทำการบ้านดีมากแม่ภูมิใจบอกเลยลิฟต์นานมากเหมือนกันนะ
จริงๆ ก็พูดไปสามเรื่องแล้วอะ นี่ต้องขอบคุณพี่คริสค่ะ
ของขวัญจากลอนดอน
หอบมาให้ทั้งสองอย่างเลยน่ารักมาก
ไม่เป็นของขวัญอะไรรู้ป่ะมันก็คือจะบอกว่าเป็นของขวัญจาก
อุ้ยมีบิลค่าไฟค่ะ
บินครับ <laughs> บินเข้าไปบอกเขาไปคอนโดแค่นี้เท่าไหร่
5,500 5,200อุ๊ยตายแพงมาก
ไม่คอนโดแบบนิดเดียวมากไม่รู้ค่าไฟเดือนนี้เป็นอะไร
เป็นของขวัญให้คุณ Hwanjeab เป็นกำลังใจให้คุณ Hwanjeab
ในการทำงานหรอ
ในการขายงานให้ ทั้งสอง
อันนี้คือน้ำหอมที่คุณอบนิพีเขาป้ายยามาแต่อันนี้คือที่สุด
ค่ะ อันนี้คือที่สุด
เดี๋ยวนะต้องบอกก่อนว่าตอนที่เข้าไปในร้าน Celine ใช่ปะร้านแรกบอกว่าอ๋อไม่ได้อันนี้ต้องเป็นแบบว่า list ของ VIP เท่านั้น
ใช
แล้วอังกฤษกูจะ
่
list VIP ยังไงงงใช่ไหมอ่ะไปร้านที่สองฉันก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อเนี่ยรวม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 หลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยแอบถาม sales you มีกระเป๋าใบนี้ไหมเนี่ยไอ้ก็เปิดรูปให้เขาดูเขาบอกว่ามีแค่สองใบเท่านั้น
จะกรีดมากจริงๆ
มีแค่สองใบเท่านั้น
ส่วนหนึ่งคือลิซ่าแต่ส่วนหนึ่งที่หวานชอบซีรีนหลังๆเยอะมากเพราะเลยพี่คิดหวานชอบโลโก้เขา
แต่ฉัน
หวานเป็นคนชอบโลโก้เขามาก
แสดงว่าเธอต้องชอบฉันมากเพราะว่าฉันชื่อซีลีนเลยจริงๆ
หอวังเธอชื่อซีลีนด้วยแล้วเธอก็นามสกุลหอวังเธอเป็นเจ้าของเรียนอีก
ก่อน
Thank you so much ค่ะ ไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างคะ
บินต้องจ่ายค่ะเดี๋ยวเขาตัดค่าไฟค่ะฉันไม่อยู่ตั้งอาทิตย์หนึ่งทำไมมันแพงขนาดนี้พี่หวานเรามาเปรียบเทียบกับค่าน้ำรวมกันทั้งหมด3
ไปเดินตัดไฟ
เดือนนะ500 บาท
คล้ายเราไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
จริงๆไปเที่ยวมาสนุกมาก
ตอนแรกๆก่อนทำงานร่วมกันบนโลกมนุษย์นี้นะนี่คือจะกลัวมากว่าถ้ารับละครจะไม่ได้ไปเที่ยวหนูจะไม่มีเวลาพัก
จนล่าสุดอีคิดมึงไปเที่ยวเถอะเดี๋ยวกูจัดการให้กูต้องขอร้องให้มันไปเที่ยว
ชีวิตก็คือ standby เพราะไม่รู้ว่าละครเรื่องไหนจะเอาเราตอนไหนเราก็ต้องรักษาตัวไว้ช่วงล็อกดาวน์ตั้งแต่1 2 3เนี่ยเราไม่ได้กลัวติดเท่ากับกลัวคนอื่นลำบากสมมติ3กองรวมกันคนก็เป็นร้อยอ่ะแล้วอยู่ดีๆเรา cancel เพราะเราเป็นโควิดอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือไปแล้วแล้วกลับมาแล้วรอดแล้วแต้มบุญใช้ไปเยอะมาก
เก่ง อ่ะแล้วที่ต่างประเทศอ่ะพี่คริสเขาภาวะเรื่องของโควิดเขาเป็นกันยังไงอ่ะ
หลายๆรูปคริสไม่ได้ใส่แมสแต่คริสอะใส่แมสเกือบตลอดเวลาคือใครจะไม่ใส่อะเราก็ใส่มันไม่มีใครว่าเราอยู่แล้วนึกออกปะ
ก็แสดงว่าเขาก็ยังมีคนที่ใส่บ้างไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วที่เราเคยได้ยินว่าเขาบอกยกเลิกการใส่แมสทั้งประเทศก็คือแล้วแต่ใครจะใส่ก็ใส่
ไม่ใครจะใส่ก็ใส่ใครไม่ใส่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรการเข้าร้านอาหารที่อังกฤษเดี๋ยวนี้เปรี้ยวมากอ่ะคือฉันไปยืนอยู่หน้าร้านอ่ะเขาบอกไม่มีการ
อ๋อโอเค
walk in anymore ever เพราะว่าเขาอยากจะไม่อยากให้มีแถวอยู่ที่ไหนเลย
อ๋อ
ทุกอย่างต้องเป็นการจองออนไลน์หมด
ดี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 เลย
อังกฤษคือไม่ดูอะไรอะไรเลยฉันก็
ก็คือใช้ชีวิตแบบธรรมดาแล้ว
ใช่ประทับใจรอบนี้ของอังกฤษคือไม่ได้ไปมาประมาณ4 ปีแล้วหนึ่งคือลอน ดอนสะอาดขึ้นเยอะมากอาจจะเพราะว่าช่วงล็อกดาวน์เรา tourist น้อยแล้วก็อันที่สองคือโชคดีมากใน 8-9 วันที่คริสอยู่อะลอนดอนนี่ใครเคยไปก็จะรู้นะ ฟ้าก็คือมืดครึ้มทั้งวันแล้วก็ฝนตกแบบให้รถเลอะอะนี่คือไม่มีฝนเลยแล้วอากาศดีทุกวันง้งมาก
โอ ยถือว่าโชคดีแล้วมีเหตุการณ์อะไรแบบน่ากลัวไหมระทึกขวัญมีไหม
มีวันหนึ่งก็คือเดินหลงทางแล้วก็เดินไปประมาณ 29,000
เยอะเหมือนกันนะ
เป็นบูธที่มีส้นประมาณเนี้ยไม่ไหวแต่ฉันก็ต้องทำเป็นฮึดว่าฉันไหวเพราะว่า
เราต้องสวย
เราต้องสวยนะ
เพราะนั้น
แต่วันต่อมาคือเหมือนเข่าล็อกเข่าล็อกเข่าล็อกเหมือนเข่าล็อกอะ
ตอนนี้เธออยู่ที่นู่นแต่สำนักข่าวไทยทุกเกือบจะทุกสำนักบอกว่าเธอเปิดตัวผู้ชายคือยังไงเล่า
ตายแล้วฉันยังไม่ถึงแฉเลยเล่าตั้งแต่ตรงนี้แล้วเหรอไม่ได้เปิดตัวแล้วก็ไม่ได้ปิดตัวก็คือทำทุกอย่างตามธรรมชาติคือจริงๆอยากให้
ให้เงินอ๋อ
สมมติไม่ใช่ค่ะ
สมมติในอนาคตอะทะเลาะกันเถียงกันหรือไม่เข้าใจอะไรกันอยากจะให้มันเป็นการตัดสินใจที่เราทะเลาะกันหรือคุยกันเคลียร์กันด้วย
ปัจจัยของเราแค่เราสองคนไม่งั้นมันจะมีปัจจัยอื่นอีกเยอะแยะมากมายอ่ะนึกออกปะ
บุคคลสองคน
อะไรก็แล้วแต่คือเลิกกันดีกันไปเจอแม่หรืออะไรเงี้ยคืออยากให้มันเป็นปัจจัยของการตัดสินใจของ
เราสองคน
เออ
คริสว่านะคนที่เขาไม่ใช่ศิลปินดาราเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาคงไม่เท่าไหร่แต่เขาไม่อยากให้ครอบครัวของเขาโดนขนนี่คิดเองนะคิดเองคนที่มาอยู่กับเราอ่ะเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาก็ต้อง
จะเจออะไรบ้าง
ต้องเปิดตัวระดับหนึ่งแต่คริสคิดว่าเราอ่ะก็ต้อง protect ครอบครัวเขาด้วยไง
ถูกต้องตีหัวเข้าบ้านเลย happy ไหม
แม่ว่า happy ไหมล่ะจะ3 ปีแล้วนะ
พันกีไม่ไหว
หนูก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเขาก็มาเองแม่ทำ
ความสวยความเจ็บความช้ำมันครบที่เหลือไปฟังในรายการแฉแล้วกัน
โอ๊ย
ไปค่ะ
ยังไม่ถึงแฉเลยโดนแฉก่อนแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น สวัสดีค่ะแม่ป้อมพอแม่ป้อมถึงนี้ปุ๊บป้องบูรพาราชมี
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วกูต้องสวดมนต์เพิ่มแล้วอีดอกทั้งพระพิฆเนศทั้งบูรพารัศมิง
ตัวเด็กตรงไปนิดนึง
พอมีผัวก็คือช่วยผัวขายของเอ่ยโพสให้ซื้อของกับผัวเอ่ยเราต้องเข้าใจว่าเราแบบผัวอย่างเงี้ยเราต้องทำทุกอย่างเพื่อแบบ support ผัว
เฮ้ยผัวหรือเมียไม่รู้งงแล้วตอนนี้
จะได้ดูเด็กมากกว่านี้
ตาคล้ายนี่เนอะขีบกระทงสมัยเด็กที่เราโรยกากเพชรอะ เนี่ยถ้าเกิดใครแบบสักๆเนี่ยถูกกระตาได้เลยนะอีดอกไม้กระดาษทราย
อันเนี้ยไม่ใช่แค่ shading นะของคริสอะคือสร้างเขื่อนสร้างเขื่อน
ไปทำจมูก
ไปทำจมูกมาเปล่าค่ะรับชมว่ามันบุ๋มเข้าไปนะฉันใช้คนเดียว
ไม่แล้วรู้หรือเปล่ามันมีทุกเก้งกวางดูรายการสับปากแล้วมัน inbox อ่ะดีใจด้วยนะครับที่พี่มีแฟนแล้วยอด ชื่อเสียงเสียหมดเลย
การมีผัวไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ
แล้วทำไมมันไม่มีล่ะ
มันไม่มีสิ่งเดียวอยู่แห้งเนี่ย
โอ้ยไม่เกี่ยวกันโว้ย น้องหวานเจี๊ยบอาจจะโดนคืนแต่ไม่บอกเราก็ได้
โอ้ก็จริง
อ่ะดูในกระจก ดูเขื่อนพี่ไม่ต้องทักมานะว่าทำจมูกที่ไหนเหล็กโผล่อย่างเงี้ยฉันใช้คนเดียว
จริงพวกเก้งกวางอ่ะดูสับปากแล้ว inbox มาเต็มไปหมดเลย
เขาต้องการจะลุมแม่ค่ะเขาอยากจะลุมแม่แบบไม่ปราณีปราศัยเขาอยาก
รายการอะไรสร้างภาพอีดอกตัดแต่ของตัวเองแบบภาพพจน์ดีคนอื่นเที่ยออกรายการหมดเลย
บทเรียนของคนใจแตก
ใครจะเหมือนมึงเลยมีผัวไม่เคยโดนอมแต่
สงสารคริสด้วยคริสอยู่ตรงกลางพอดี
แต่รถแบบเด็กๆน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวสิยังไม่มา
ไปนั่งที่เดิมไป
อุ้ยเฮีย
เข้าตาเลยเห็นมันเล่นไม่รู้เรื่องเลย
หวังไม่ได้เล่นกับแม่นะ
จากอาจารย์เด็กเขาสะเทือนกับคนเขาทำงาน get out ค่ะ get out ยักษ์พันธุรัตน์ค่ะอาจารย์เด็กที่กระเทือนมา3คน
ก็คือวันก่อนน่ะเราอะไปทานข้าวกับน้องๆใช่ป่ะคือเราอะเข้าใจว่าเจี๊ยบจะต้องมาด้วยแต่ว่าเจี๊ยบจะต้องไปงานศพแล้วสำหรับเราอะเรารู้สึกเจี๊ยบอะเป็น virgin ใช่ป่ะแล้วผัวคนเดียวของเขาก็คือ แต่ที่ไหนได้พอเราพูดแบบว่าไงทุกคนทำหน้า เหมือนเราแบบ innocent มากเลยอะเพราะว่าก่อนอะเจี๊ยบมีมาเป็นร้อยแล้ว
คนนะคะไม่ได้ตุ๊กตายางเดี๋ยว
เจี๊ยบเธอนี่มันกะหรี่นะจ๊ะเลยอะ
ได้ไหม
เคยอ้วน
บูลลี่เก่งอีดอกมึงก็คือชนีเคยอ้วนเหรอวะ
เฮ้ยไงไว้ป้าม
เดี๋ยวพวกมา ขอบิณฑบาตแล้วพาไปทางนั้นก่อนนะคะ
ป้อมแม่ป้อมนะแม่ป้อมเป็นผัวหรือแม่ป้อมเป็นเมีย
ขอทำงานก่อนได้ไหมคะ get out
ไม่ตอนทำ
จริงๆเป็นคนเรียบร้อยมากตั้งแต่รายการมาถ่ายกูเลยต้องพูดจาหยาบคายเลยอีดอก
เจี๊ยบกูก็โดนมันด้วยค่ะดิฉันเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังค่ะ ต้องลงเลยนะครับลงแล้วค่ะ
พี่กิ๊กอยู่นี่แม่พี่กิ๊กอยู่นี่อยู่นี่
เอาพี่คริส
อยู่นี่แม่
พี่คริสคะอย่าเพิ่งเสร็จนะคะ
เอาละค่ะเสื้อผ้าหน้าผมลุยแล้วค่ะไม่ทันละค่ะมึง
ไฟไหม้ไปหมด
ยกตีนยกตีนค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ5 ชั่วโมงก็ไม่พอ
วันหลังแต่งหน้าที่เที่ยงเลยค่ะ
กูไม่เข้าใจว่าเวลาเท่าไหร่กูไม่เคยบอก
ไฟไหม้
จะลงบันไดเลื่อนหรือลงลิฟต์คะ
กระโดดลงไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ขอสคริปต์ก่อน
เอ้า ยังไงคะขอสคริปต์ก่อน
มดดำฉันได้ข่าวว่าเธอไปเอ่ยฉันในรายการตีท้ายครัวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวมาเล่าให้ฉันฟัง เป็นยังไงบ้างกลับมาปุ๊บมาทำงานแรกเลย
ก็ดีค่ะ
ไม่ได้ออกรายการนานแล้วตื่นเต้นมาก
ไม่ได้ตื่นเต้นที่ออกรายการแต่ตื่นเต้นสิ่งที่เขาจะถามมากกว่า <laughs> เอ๊ะตอนที่เขาส่งสคริปต์มาไม่มีสิ่งพวกนี้เลยนะ <laughs> เขาก็เลยบอกว่าไฮโซ เอ๊ะเอาตัวรอดยังไงดีนะเริ่มจะยืนไม่ไหวแล้ว ขายของเลยดีกว่า
ก็วันนี้ก็ถือว่าพี่คิดก็มาออกจากกระสวยแล้วออกมาทำงานบ้างนิดหน่อยหลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะกลับไปถ่ายละครเหมือนเดิม
เพราะว่าเร็วๆนี้มาม่าโคโค่จะ on air แล้ว ถูกปะปีนี้พี่คิดมี3เรื่องแน่ๆมีมาม่าโคโค่
Intern in My
แล้วก็ลากแก้ว
นี่มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยมีจริงๆมี4เรื่องแต่อีกอันนึงไปเป็นรับเชิญของเขาแต่ก็ออกเยอะเหมือนกันก็คือเรื่องซุปตา2550
เล่นกับพี่เคนแล้วก็พี่แอนของพี่หน่อย
มาม่าโคโค่คือจะ on กลางเดือนพฤษภานี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับใครที่เครียดๆอยู่เรื่องนี้เนี่ยใครเครียดแน่นอน
สำหรับใครที่ชอบดูหนุ่มๆ
GMM
ก็คือมาหมดทั้งค่าย
และที่สำคัญใครอยากดูพี่คริสกับ comedy เรื่องนี้ทุกคนก็จะได้เห็น character แบบไหน
เอาเป็นว่ามีปุกกี้เนี่ยก็คือตลกมาก
สุดๆแล้ว
แต่อันนี้ทุกคนตั้งใจมากนะคุณจะบอกนะมันไม่ใช่แค่ละครเฉยๆอันนี้คือทั้งแต่งเพลงใหม่ทั้งไปซ้อมเต้นทั้งทำโชว์มันเยอะมาก
ยิ่งใหญ่
เยอะมาก
ยิ่งใหญ่แฟนตาซี
ยังไงก็ต้องฝากติดตามเรื่องนี้ของพี่คริสด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ดึกแล้วขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย